ไม่เป็นไร
ทำก๋วยเตี๋ยวง่ายๆนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ อร่อย ง่ายๆที่เซเว่นก็มี แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้กิน โอ้ร้อนมาก ใส่น้ำแค่ขลุกขลิกก็พอแหละ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นลงไป
นี่รู้บอลมีเยอะ
อันนี้ลูกชิ้นหมู
5 โมงใช่ไหม
ลูกชิ้นหมู
ให้เล่นบอล
ก็เซเว่นเหมือนกัน ครบจบที่เซเว่น อันนี้คะน้าคะน้าก็เซเว่น แล้วเราก็จะหั่นคะน้า
ที่สองใช่ไหม
เราก็ใส่ผักลงไป อันนี้ใส่คะน้า แล้วคน ให้ผักแค่สลด ผักสลดแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุง อันนี้จะเป็นซอสก๋วยเตี๋ยว ซอสก๋วยเตี๋ยวเรือ ใส่ให้หมดซอง อันนี้คือกระเทียมเจียว อันนี้เป็นผงกะทิ เพิ่มความเข้มข้น
แต่ว่าถ่ายทอดทุกแมตช์ใช่ไหมช่องวัน วันนี้บ่ายโมงครึ่งฟิลิปปินส์เอ้ยอินโดกับเวียดนาม
อันนี้เป็นโปรตีนเกษตร จากนั้นเราก็คน คน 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 เส้นมันนุ่มเหนียวดี อร่อย เห็นไหม 35 บาทก็อร่อยได้ที่เซเว่น ไม่บอกนะ ว่าแบรนด์ของอะไร เพราะว่าน่าจะเห็นแล้ว แบรนด์ดัง ก๋วยเตี๋ยวเรือ จริงๆแล้วมันมีวุ้นเส้นด้วย อันนี้เส้นเล็ก อันนี้จะอร่อย เห็นไหม เข้มข้น ใส่น้ำขลุกขลิกพอ หน้าตาก็จะประมาณนี้ อันนี้ทำ2ห่อ แต่ทำไปแล้วห่อหนึ่งชุดหนึ่ง ทำไปแล้วถ้วยหนึ่ง รวมและเบ็ดเสร็จงบ100ใน2ถ้วย เราก็จะเทใส่ถ้วย เทใส่ถ้วยเสร็จกัน เพิ่มน้ำนะ นิดนึง มันแห้งไปเมื่อกี้ เลยเพิ่มน้ำ เป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟ เราก็มาชิมดู อร่อย นัว กินเส้นนี้ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะ ถ้าใส่น้ำเยอะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือ น้ำแค่ขลุกขลิก จิ้มเส้น โอ๊ยไม่มีคนจับกล้องให้ เส้นเหนียวนุ่ม อร่อยจริง ลองหาซื้อมาทำได้ที่เซเว่น ไปละ หิว ได้เวลากินแล้ว